ลาซาดาดีดาขายค่ะขายค่ะ
ฮะโอ้มีอะไรมาขายครับเนี่ย
ขายค่ะ มีจุ๊บ
คุณแม่ค้า โอ้
มีแป๊บซี่มีน้ำค่ะ
ไหนคุณแม่ค้ามีอะไรมาขายบ้างครับ เหรอ
ค่ะ
เอ๊ แตงโมขายไหมครับ แตงโมอ่ะ
ขายค่ะ
เหรอชิ้นเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาทแล้วก็มีตะกร้าด้วยค่ะ
อ๋อตะกร้าไว้ใส่ของเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นผม
ชื่ออะไรค่ะ
งั้นเอาแตงโมชิ้นหนึ่งใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะ
ใช่แล้วก็เอาอันนี้ด้วยค่ะ
อันนี้เหรอ อันนี้ไม่เอาได้ไหมอ่ะป้าอยากได้ snowman
อาเกได้เลย
เอาไปประดับต้นไม้ซานตาคลอสที่บ้าน
อาเกใส่เลยค่ะ
โอเคโอเคครับใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะ
แล้วก็ไปเป๊ปซี่ด้วยค่ะ
อืมเป๊ปซี่เหรอเป๊ปซี่ไม่เอาเป๊ปซี่เจ็บปวดท้อง
ค่ะ เอาไปแล้วก็เอาน้ำด้วยปะคะ
ป้าอยาก ป้าอยากได้กินน้ำน้ำส้มเปล่า น้ำส้มของแอนนากับเอลซ่าป่ะครับ
ใช่แล้วก็เอลซ่าค่ะ
โอเคเอาเก็บมา อื
แล้วก็มีอันนี้ด้วยค่ะเดี๋ยวด้วยค่ะแป๊บนึงนะจ๊ะ
ม โอ้ชมพู่เหรอ ชมพู่กินยังไงลูกชมพู่
คุณผู้กินได้ค่ะ
เอาหั่นมาครึ่งหนึ่งก็ได้ โอ้หั่นอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอเคอ่าแตงโมขอชมพู่ด้วยครับ
นี่ค่ะ
อืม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 โอ้มันมีที่วางแล้วตะกร้าเต็มโอ้สั่งของเยอะมากเลย คุณแม่ค้าขอตะกร้าอีกใบหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ
โอเค คุณแม่ค้าคิดตังค์ตรงนี้ให้หน่อยครับ เท่าไหร่
ห้าสิบบาทค่ะ
ดูซิว่ากี่บาทห้าห้าสิบบาทเองเหรอ
ใช่
ไหนมีอะไรบ้างดูซิ อันนี้กี่บาท
สองบาท
สองบาทเหรอ อันนี้สี่สี่กี่บาท snowman ทั้งหมดนี่ห้าสิบบาทเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ห้าสิบบาท โอเค เอ๊ะเอ๊ะห้าสิบบาทขอบคุณนะเดี๋ยว
สวัสดี ค่ะ
เดี๋ยววันหลังจะมาซื้อใหม่นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนะรู้สึกว่าจำได้ว่าเฮียจื้อ ฝากซื้อขนมมามากินที่บ้านด้วย เฮียจื้อว่าอะไรนะ อ๋อ นึกออกแล้ว เฮียจื้ออยากกินเฟรนช์ฟราย
อ๋อเฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทเหรอ โอเค
ค่ะ
โอ้เฟรนช์ฟรายแพงมากเลย อ้าวมีให้แบงค์ห้าสิบพอดีเลย ห้าสิบบาท โอเค
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ โอเค งั้นเดี๋ยวไปก่อนนะ เอาเฟรนช์ฟรายไปฝากเฮียจื้อด้วย บ๊ายบายครับคุณแม่ค้า
ค่ะ
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ขายค่ะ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 
ฮะ มีเสียงคุณแม่ค้าเหรอ โอ้ ว่าเมื่อวานซื้อของซื้อของไป วันนี้วันที่สองแล้วก็อยากจะมาซื้อของเพิ่มอีก
อาแกมีตะกร้าด้วยค่ะซื้อของกันค่ะ
โอ้ตะกร้าด้วย นี่วันนี้มีตังค์ให้มามาเยอะแยะเลย
ใช่มีโยเกิร์ตด้วยค่ะโยเกิร์ตไหมคะ
โยเกิร์ตเหรอ
ค่ะ
เอาครับ
นี่ค่ะ
โยเกิร์ตเหรอ โอ้โยโยเกิร์ตรสสตรอเบอรี่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โอเค เอ
ใช่แล้วยายจื้อชอบใช้ไฟค่ะ
เฮียจื้อเห็นว่าจะกินเฟรนช์ฟรายอีกหนึ่งนะอีกหนึ่งอันนะโอเคได้เลยครับเฟรนช์ฟรายด้วย
ใช่แล้วจื้อเอานี้แล้วแล้วก็บอกว่าเอานี้
เหรอ
ใช่สองอันนี้ค่ะ
เอาเดี๋ยวซื้อฝากป้าป้าเฮียจื้อนะ
ใช่ใช่
แตงโมชิ้นหนึ่ง
โอ้ต้องหัดก่อนค่ะ
เอาต้องหั่นก่อนเหรอเอาหั่นยังไงมีดอยู่ไหนครับมีดอยู่นี่ครับ
ใช่ค่ะ
เอเฮียจื้อบอกว่า อยากให้ป้าป้าซื้อ ตุ๊กตาช้างไปด้วย
อ๋อตุ๊กตาช้าง
ตุ๊กตาช้างโอ้โอเคอุ้ยเหมือนที่เฮียจื้อถูกใจเลยครับคุณแม่ค้า
นี่ค่ะ ใช่มันขึ้นไปหาช้างเลยค่ะ
แม่ค้าวางมีดลงก่อนครับมีดมีคมมีคมคมมีแหลมแหลมนะ
ใช้มีเงินแล้วค่ะคือมีด
โอ้ระวังครับ ไม่มันจะบาดนิ้วนะลูก
ใช่มันจะบาดนิ้ว
ครับมันบาดคุณแม่ค้านะครับ
ใช่แล้วก็มีนี้ที่ค่ะเอาเปล่าคะ
โอเค เอ่อสับรถไม่เอาครับอุ้ย
อ๋อ
ว้าย ผมทำ ชมพู่ตกเลยโอ้อดกินเลยแต่ไม่เป็นไรครับเรากินได้นะ
อ๋อ มีตะกร้าเล็กค่ะเอาไหม
ตะกร้าเล็กเหรอ
ผมพูดเอาตะกร้าอันเล็กไปเลยค่ะ
ได้เลยครับเอ้าเอ้าอันนี้เคาน์เตอร์คุณแม่ค้านี่ไว้ตรงนู้น ไหนดูซิว่าทั้งหมดนี้เท่าไหร่ครับ
มียาดูข้างในอยู่ค่ะ
เออแล้วจะมากี่บาทแล้วเหรอ คุณแม่ค้ากี่บาทครับทั้งหมดนี้กี่บาทในตะกร้าคุณแม่ค้ากี่บาท
มี มีหนึ่งมีหนึ่งค่ะอันนี้มีหนึ่งแล้วก็มีหนึ่ง
โอเคแล้วกี่กี่บาทครับ
อันนี้หนึ่งสองสามใช่ค่ะ
หนึ่งร้อยบาทหรือเปล่า หนึ่งร้อยบาทเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเคอ่าหนึ่งร้อยบาท
ขอบคุณค่ะ
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาซื้อใหม่นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากคุณแม่ค้าช้างต้องถูกใจมากๆเลยช้างน่ารักมากเลย
ใช่เอาดีจะกลับไปเลยค่ะ
โอเคตะกร้ามาด้วยนะ เดี๋ยวเอาของไปเก็บที่บ้านก่อนเดี๋ยวมาใหม่
ค่ะ
ตะกร้าไปใส่ไม่พอแล้ว
ขายค่ะขายค่ะขายขาย
โอ้ไม่ขายแล้วเหรอโอ้
ขายค่ะ
อยากกินต่อจังโอ้เมื่อกี้เอาไปซื้อไปเอาตะกร้าแม่ค้าไปด้วย
จะเอาดีเหรอคะ
อันนี้น้ำอะไรครับน้ำส้มเหรอ
ใช่ค่ะ
น้ำส้มอีกแล้วโอเคได้ครับกินเพื่อสุขภาพนะเด็กๆเป๊ปซี่ไม่เอาเป๊ปซี่กัดกระเพาะ
ใช่แล้วค่ะเบบซี่หรือเปล่าคะ อ๋ออะไรเปล่าคะ
กินแล้วมัน อันนั้นคืออะไรอ่ะแอปเปิลเหรอครับ
ใช่
แอปเปิลโอเคแอปเปิลก็ได้ครับแอปเปิล
ใช่เอาดีหรือเปล่าคะขนมอ่ะ
อันนี้ขนมเหรอ
ใช่จะเป็นคนด้วยนะคะ
โอเค อ๋อเหรอถ้าเกิดกินลูกอมหวานๆจะต้องแปรงฟันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเอาไปด้วยนะ เอ๊ตะกร้าไม่เต็มแล้วเราเปลี่ยนตะกร้าเอาอันนี้มั้ง เอาอะไรไปเล่นเพิ่มอีกนะเมื่อวานเอาตุ๊กตาช้างไปโอ้โห เล่นสนุกมากเลยชอบมากเลยตุ๊กตาร้านเนี่ย
เอาอันนี้หรือเปล่าคะ
สับรถเหรอ
ใช่ค่ะ
อืมเอาก็โอเคครับเอาก็ได้ครับ
ใช่อันนี้หรือเปล่า
ได้ครับสองอย่างนะ
อ๋อสองยา
คุณแม่ค้าหั่นให้หน่อยครับ
ใช่ค่ะ
เอาคุณแม่ค้าหั่นให้หน่อย
ชุบ
ระวังมีดนะครับมาโอ้เอามาเลยครับ ขอบคุณนะ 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 อ้าว เห็นนกหวีดพอดีเลย เอาไว้เรียกหมาป๊อกป๊อกที่บ้าน ที่บ้านมีหมาวิ่งไม่ไกลอ่ะ
ใช้วิ่งไปแล้วก็มาแล้วก็วิ่งแบบนี้อ่ะให้หมาใช่เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่านกหวีด
เหรอ เป่าได้ไหมครับแม่คุณแม่ค้า โอ้
คือหมาแล้วก็ แบบนี้อ่ะ
โอ้ เสียงดังมากเลยเลยครับคุณแม่ค้า
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นเอาอันนึงครับโอเคคุณแม่ค้าคิดตังค์ให้หน่อยดูซิว่ามีอะไรบ้าง
โอเค
มีเมลอนมีสับปะรดมีนกหวีดมีแอปเปิ้ล
อ๋อ
มีขนม
มี อ๋อ
มีน้ำส้มตุ๊กตุ๊กตุ๊กเท่าไหร่ครับกี่บาทบาทหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
หรือว่าจะเป็นห้าสิบบาท
แล้วก็เหมือนกันนี้ค่ะ
เหมือนนี่เหรอเหมือนนั่นเหรอโอเคงั้นก็หนึ่งร้อยบาทละสิ
ใช่ค่ะ
อ่ะอันนี้ห้าสิบบวกห้าสิบเป็นหนึ่งร้อยคุณแม่ค้า
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะเดี๋ยววันหลังจะมาซื้อใหม่ โอเค bye bye ไปกินก่อนอร่อยมากเลย
บ๊ายบายค่ะ ว้ายมีตังค์เยอะมากเลย
ครับอ่านี่ก็เป็นบทบาทสมมุติ แม่น้องจุ้ย เป็นแม่ค้าขายอาหารขายตุ๊กตาขายของเล่นส่วนป้ารับบทเป็นคนซื้อ นะครับวันนี้ก็เป็นบทบาทจำลองสมมุติเงินก็เงินที่ใช้ก็เป็นธนบัตรปลอมครับไม่ใช่ของของจริงอะไร โอเคงั้นเดี๋ยวฝากคลิปเอาไว้เท่านี้นะครับอย่าลืมฝากกด
ไลค์กดแชร์
กดแชร์
ช่องชื่อแอนด้วย
and
channel ด้วยนะคะ
เย้บ๊ายบายขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ